พร้อมแล้ว
ไอ้ยนูอ่ะ ยี่
เฮ้ยล้มตัวหนึ่งล้มตัวหนึ่ง
คนโดนไฟ
คนหนึ่งตรงนี้ตรงกูก็มีเลย ลงด้วย กำลังไป
Shooting. Deploying health drone.
มาให้หมดเลยปะเออ โดนบินนู่นว่ะโดนข้างบน จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยเอื้อ ระเบิดลองด้านหลังไกลๆอยู่ ขอเป็นกอก่อน
เฮ้ย
Enemy killed. Pass me that sugar. This way, let's go. Hostile over there.
เออนั่น
หมด
เล่น
มีอีกไหมมีอีกไหม
เล่นอะไรกันครับเล่นอะไรกัน
เออ
มาอีกมา
มีอีกไหมฮะ ขึ้นมา แต่เร็ว ลงสอง ชาร์จก่อนกับหนึ่ง
Come on, say hello. Recharging my shields. Hostile close.
ช่วยหน่อย
ดูอยู่ เรียบร้อย
Enemy taken out. Reloading.
เรียบร้อย
Listen up, I'm getting shot at.
โอ้ยเชี่ย หลัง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 
Very good. Hostile spotted.
ไปกันขึ้นบนมา
ขึ้นได้
กูจะเห็น airdrop นี่ไง
นั่นหมายถึงว่าเราขึ้นไปเราไม่โดนใช่ไหม
โดนก็โดดหนีลงมา โอ้ เกือบตายกู เออ มันเป็น kill leader นะกูบอกเลย ไอ้บังกะลอน่ะที่เรายิงมันวิ่งหนีไปอ่ะ
อ่า airdrop อยู่ไหนวะ
มันเก็บไปแล้วมั่งเอื้อ
I'm spotted, taking fire. I'm down.
ไหนวะเอื้อมันอยู่ไหน
ข้างบนข้างบน
Contact.
เพื่อนยิงชุบ
มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
ได้เอื้อ
ช่วยเพื่อนยิง
ไปยิง
Pass me that shield. Recharging my shield.
เดี๋ยวกูไป ล้ม
30 seconds, rings close. Enemy down.
ชุบมาชุบเบ๋อ
Enemy kill.
ชุบเบ๋อ
ข้างล่าง
เอาปะล่ะเพื่อนเอาปะล่ะ
ไปดิ
เอากูโดดติด
Shooting. Contact.
อุ้ย
วงแรง
Spotted. Taking fire.
ล้ม
Enemy down.
โอเคนะ
อ๋อ
ปิดไฟ
Fire here.
เฮ้ยโยนนึง
The recharge. Go on now, say hello.
เพื่อนเกาะมึง
อันนึง มันจะนี่กู
ล้ม
Enough, I'm getting shot at.
ระวังเด้ง
Enemy down.
ไปฆ่ามันฆ่ามัน
Need to recharge my shields.
เจอปะ
Here's your birthday present.
เออมา มันเหลือสองตัวปะ
น่าจะ
กูเห็นแค่สองตัวนะ
เข้าเลย แป๊บนึง
I'm spotted.
พอแตกตายแล้วมึงก็รอ
Say what? The enemy down.
ล้ม
ล่วงหนึ่ง
ตัวนึงมากรอ ข้างใน
เมื่อกี้กูได้ยินเสียงเนี้ย
Just giving my shields a recharge.
จะล่วงแล้วเอื้อ โอ้โห สวยสวยสวยมันมี
Enemy down.
ชุบด้วยเอื้อชุบหน่อย เออมา
ไม่ต้องแล้วชนะแล้ว
เนี่ยมันเป็นแชมเปี้ยนด้วยนะ
ไปนู่นไปนู่น
มึงหนีเร็วมากเลยโอเทน
ออกเทน
นู่นนู่นนู่นเพื่อนมันมาเพื่อนมันมา
ตายตาย
Reloading. All those
ไม่ใช่เพื่อนมันทั้งนั้น
ตามมัน
hooligans are down for the
เอาเหรอ
ตายเลยใช่ปะ
เออตายเลย
ทางไหนคุณแป้งมาร์กใหม่ดิลืม
ไง
อ๋อไอ้ตี้ข้างในนั้น
หายแล้ว
อ่ะหายไปแล้วว่ะ
ยังเลย
เวนด้วยเวนด้วยใจเย็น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 
Knuckle cluster. Launching me knuckle cluster.
ยังไงยังไง
ก็แตก
Reload.
นะ
Bad guy. Outside of orbit.
เอ้าเฉย
Firing me thermite. Get shot at. Thermite going long.
Bots are shooting at me.
Drongo over there.
แป๊บนึง
Shield recharging.
อยู่ด้วย
ขึ้นนะ
เรื่องแป้งอ่ะ ไปด้วย
ก็แตกแล้วจะตายแล้ว
ไม่ต้องเอื้อไป
ล้ม
เอื้อมึงหลบไปก่อนเอื้อมึงจะตายห่าไม่ใช่เหรอ
Recharging my shields.
Enemy kill. Flying me knuckle cluster.
ตัวอยู่ไหน
ด้านล่างใต้ตีนกูเนี่ย ติดตัวระเบิดติดตัวตายเรียบร้อย
ตาย
That was the last one in the squad.
กูไปยิงระเบิดกวนตีนมันได้ปะวะหรือไม่ควร
そうか。
Grenade deployed.
มันซ่อนแล้วมันจะพ้นเหรอจ้าที่รัก
Here comes the old knuckle cluster. Reload. Throwing an octa. Frag going long.
Light ammo here.
What's your frag?
โดนโดนโดนคุณแป้งยิงมันนะคุณแป้ง เดี๋ยวผมขอทำการอูบุนตูมันอีกรอบหนึ่ง
ไหนว่าแป้งไหนไหนไหนมาร์กหน่อย
โหกระสุน4 นัดแหลมมากเอื้อ
มีแค่นั้นแหละ
เอ้ยอ๋อนึกออกมีเยอะอ๋อไม่ใช่มีเยอะ เอื้อไอ้ดับวะเอื้อเอื้อไอ้ดับวะเอื้อ
ใช่กูไม่เอาเนี่ย
ไปกูดีกว่า กูไปด้วยไปด้วย เดี๋ยวคุ้มกันให้คุ้มกันให้มึงเปิดเลย
ขอทอง
เร็วเร็วเร็ว ลงลงลง
ดาวอ่ะเอื้อ ใส่ดิ
Pick me up, taking us to new heights.
แหลมมากมันเป็นอะไรที่แหลมมาก
ลบ
Reloading. Reloading.
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ร่วง ยิงอยู่
Enemy removed
เออ
ล่วง
from the data pool.
Down another one.
Shield recharging.
Reload.
Hooligan on top of us.
เปลี่ยน
We wiped the bloody floor with that squad.
กระสุน กระสุนกระสุนกระสุนได้แล้วเว้ย
แม่งไหลแปดนะแปดนัดไอ้เหี้ย
Optics here. Mid-range.
ไลท์เอาใครเก็บไปหมดวะได้กูจะแป้งแบบของคุณแป้งเอานะเอื้อ
เออได้
บ้าฉันยังไม่ได้เก็บเลย
เอาแล้วมันหายไปไหนอะ
ไม่มีดิ
เก็บมาไม่หมดนะหรือว่าคนละกล่องกันวะ
ไม่มีเลย
นี่เออน
Light ammo here.
ี่ คนละกล่องกัน ดูผิด
I'm recharging my
เอ อ
โทษทีคุณแป้งผม ดูผิดว่ะ
อะไรวะกูเป็นผู้ต้องสงสัย
<laughs> กูอย่าง
ดูผิด
เอ๊ะ
ชอบเลย
ว่ะโท
ไลค์
ษ
กูมันก็ไม่ได้เยอะอะไรเพิ่มขึ้นเลย
ไหนวะไหนวะ
ไม่มีเหรอหมดยัง
ไม่รู้ว่ากูหลบก่อน
Being shot at.
มีดิโอ้ข้างบน
นั่นไง
Deploying me knuckle cluster.
กูว่าไฟไหนเข้าไฟไหนก่อนไหม
Recharging me shields.
ไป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 ด้วย
ขอเข้าด้านหลังแล้วกันนะแบบว่า
Fancy a wee stroll this way.
หนทางใหม่อะไรอย่างเงี้ย
มันเปิดผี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 เปิดผีมา
ถอย
เออให้มันวิ่งมา
วางใน
พร้อมยังอ่ะ
พร้อมพร้อม
เกือบได้ส่งกลับบ้านเก่าแล้วแม่ง
Reloading. Grid, I'm taking fire.
อย่าส่งมันกลับอย่าส่งมันกลับ
ตอนนี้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 
Firing a frag. Firing a frag.
ไหนวะ
Launching thermite.
Ooh, another wee pick-me-up. Thanks, Jump Jet.
มันอยู่นั่นแล้ว
That'd be an enemy, fellas.
แม่งเอ้ยยิงไม่ได้
Unveil yourself.
มันถอยปะ ถอยยาวเนี่ย
ต้องถอยเลยโดน
เออ
I'm recharging my
ระเบิดกูเข้าไปโดนไฟด้วย
Heal it up. I'm light on light ammo, dears.
ไม่มีเหรอ
ยังคงค้นหาไลท์
มาเอื้อเราแบ่งให้
ไม่มีว่ะไอ้ตัวนี้ไม่มี
ไม่มีเลยวะ
disappoint มาก
เออไป ใครมาวะ
นั่นแหละสิ
Thank you
อ่ะ
Thank you
มันอยู่ไหนแล้ววะ
ด้านนั้นแหละ
Another wee pick-me-up.
<laughs>
มันบินไปแล้วเหรอหรือว่าไงวะกูไม่เห็นมันเลย
ยัง
ตรงนี้ไม่เห็น
โอ้
นั่นแหละนั่นแหละ
Joker's shooting at me.
ยิงยากจัง
ใช่
Juicing me shields.
rotate ไหมปะเรา rotate เข้า turbine ไหม
กูว่าวะ แต่ว่าวง power grid ทะลุ power grid ไปลิฟต์มีรถตรงนั้นขับทะลุได้
Journal.
ได้ฮิว
Get in the shop and try.
Need a wee rejuvenation.
อุ้ยโอ้โหศพนี้มันก็น่ากลับไปฟาร์มก็ แต่ของเต็มแล้วมั้งเนาะ
พอแล้วของเต็มแล้ว
10 seconds.
ขาดอย่างเดียว ก็แค่กระสุน
Ring's close. Unless you're looking for a wee sunburn, best keep your wits about you.
ตัวนี้มันขึ้นได้วะ ไม่น่าได้เนาะ
ไม่ได้ไม่ได้ ต้องลงอะ
Railing here, mate.
ความจริงมันพารถบินขึ้นได้แต่ไม่จำเป็น
Exiting here.
เพื่อนนี่
Light ammo here.
Antagonist over there.
ไป
We are already inside the next ring, my friend. Enemy injured.
ยิงมัน
Oh, I heard him.
ยิงกันตี้ตรงนี้
Left a wee beastie.
Over there.
ยิงตรงไหนก่อนดีปะเนี่ย
โอ้โหหลายทางด้วยกันว่ะ
เออ
เปิดวาร์ปด้วย
ถ้ายิงล่างบนจะมาเว้ย
Eyes to the skies. A care package.
airdrop ลงว่ะเอื้อทำไงเดีย สีเขียว airdrop
ใช่ต้องยิงบนทั้งนั้นนะ มา
Bad guy, outside our orbit.
Serving them a knuckle sandwich.
Firing!
อย่าไปนั้น
โอ้ยไม่ได้ยิงไม่ได้ไม่ติด
Being shot at.
Dropping the mother load.
โดนระวังตกจากในเมืองมานะ
ไปหนึ่งผมขอหลบก่อนโดนไฟ
นะ
หลบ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 
ผมขึ้นล่างลงล่างนะ
หลบเลย เราต้องอ้อมไปข้างหลัง นู่น
Having a wee look. Let's shift our orbits that way.
เฮ้ยกูเก็บกระสุนลูกไล่มาเผื่อวะเออ
เออ
Recharging my shield.
ดีดีกูหมดละ
แบ่งกันไปแบ่งกันมาวะ
เออ แม่งเอ้ย
Shields are recharging.
airdrop ตรงนั้นเอง
อดว่ะอด airdrop ว่ะ
เออ ไม่ได้อะที่มันไม่ดีเลย
ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ
หลบไม่ได้อะเออ
แม่งเอ้ย
แม่งอยู่บนนั้นแหละ
Spotted what we science folk call a
ได้ยิงได้ปะ
ได้ได้
baddie.
อันนึงเราไปอยู่ข้างบนนั้นไม่ได้วะตรงเนี้ย
Reckon we should go here.
ไม่ได้นี่หว่าเออนี่เรากระสุนไลท์
โอเค
Spotted what we science folk call a baddie.
ยิงได้ปะ
ไปเนอะไปเนอะ
Firing. Here comes the old knuckle cluster. Launching me knuckle cluster.
ต้องเข้าวงขอยึด สักหนึ่งหลัง
เข้ามาในบ้านนั้นละ
Over there.
The ring's close, and we've got a whole minute to dawdle.
ตรงนี้มันก็อยู่ไม่ได้
อยู่ได้ มันอยู่ยาก
Another soft landing.
เออว่ะ บ้านนั้นนะบ้านเนี้ย
แล้วก็มีตัวขึ้นไปข้างบนตรงนู้นแล้วด้วย
Launching me knuckle cluster.
เพื่อน
Arcstar here.
ไป
เฮ้ย
Being shot at.
เฮ้ยยิงกูโดนได้ไงวะ
Thermite grenade here.
เก็บเอง
Recharging me shields.
อ๋อ
Opening fire.
สแปมเล่นไม่ได้วะแม่ง
ร้อย ห้า
ไหนวะ
Enemy there. Reloading.
We're all inside the ring. Fantastic.
ตรงไหนอยู่ได้บ้าง วะ
Ah, look. Supply. Enemy there.
ตรงนี้ก็อยู่ได้
อืม
กับข้างนอก ภารกิจแต่ว่า ตอนนี้ยัง ไปดับลงนู้นวะ
เดี๋ยวไปดูให้
เฮ้ยไปด้วยดิ ตรงนั้นย่อมดีกว่าในบ้าน
มีคนครับ
ใช่ไหมครับของ
มาวินนี่หว่า
กูมีแขนมาวินนะ แต่มัน ใกล้เกิน
That Marvin's looted.
พี่ชุบใครวะ
มันนั่นไว้
จะดีหรือเปล่า
นั่นสิจะดีเปล่า
New kill leader, new data.
ไปถ้ามึงไปกูจะดันเข้าให้อีกนิดนึง
มา
โอ้ ยับเป็นยับยิงกันยับเลย
ใช่ใช่
ข้างหน้านี่เองถ้าเราไปอยู่ตรงนั้นได้
มาวินไอ้สัตว์เร็ว
Marvin's pulled himself together. With a wee bit of help. Backpack RE45 here.
มีแล้ว
Rival over there.
กระเป๋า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 
มาคนมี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 คน
เออ เอาไว้ก่อน
Opening fire.
แป้งตรง นั่นเหรอ
I'm taking fire.
airdrop ว่ะใกล้ เลย
Care package over there.
New kill leader out. Shields are recharging.
มีคนมาเอื้อไม่ได้ไม่ได้
Numpty in our orbit.
กลับนะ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 
ทางนี้ก็มา สองสอง
airdrop ตรงนี้เลยนะใกล้ๆเนี่ย เอาได้ไหมวะ
เชี่ย มันมีคนด้านล่างอะดิแต่ว่าอาจจะได้เดี๋ยวกูดักให้ โอ้โหดูใกล้มาก เกาะทอง
ไม่เอาอะ ไปละ
เอ้ยเกาะม่วงเหรอ
ข้างล่างก็ยิงเออเกาะม่วงไม่เอาพอละ
นั่นเองเหรอแต่ว่าวงอยู่ตรงนี้ว่ะเอาไงดีวะ
เกาะม่วงบาเรลมันหาที่หลบไม่ได้วะแม่ง
ตรงนั้น
We ought to go here.
ตรงนั้นอยู่ได้เอื้อ
โอ้ยหุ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 ย
ตรงนี้อยู่ได้บ้านนี้ห้องที่ห้องบนนี้อยู่ได้ มีกระสุนลูกซองอีกปะไม่มีนี่หว่า
อ๋อมันมีคนสไลด์เข้าตรงนั้นว่ะ
อ้าไม่ถึง ยิง
Already inside the ring, fella.
Enemy that away.
สี่
ยิงใครวะ
Rival, right here. Reloading.
เฮ้ยมีคนอยู่ข้างบนเหรอ
Drop the veil.
ตรงไหนวะ
มันสไลด์ขึ้นไปจากเมืองข้างบนวาไคลี่แน่นอน
กระสุนก็เริ่มหมดแล้วมาหากัน
<laughs> ใช้วิงแมนป่ะเอื้อ
Wingman here.
ไม่
นี่ก็ได้อ่ะ
30-30 repeater here.
ไม่โว้ย
Classic.
อ่ะ
หาไม่เจอ
มันอยู่ข้างบนตรงเนี้ย
I see an opponent here.
Spotted a vampire over there.
Two other squads.
เปิดอันติมันเปิดอันติผีผีผี
Fighting.
ไหน
ตรงเนี้ย
Ah, got a numpty here.
They're shooting at me. Look beyond the veil. Recharging the shield.
Reload.
ไม่เอากลับนะไม่เอากลับนะ
มันกลับแล้วเอา
1 minute and the ring's
เฮ้ยนี่นี่
ยิง ตรงไหนเอื้อ
Reloading.
Overload.
Got another squad over
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
Being shot at. Rings close.
เอาเข้าก่อนเอื้อ
45 seconds on the clock.
เอายังไงดี
หมดที่นี้หมด
Reload.
อีกตีหนึ่งมาอีกตีหนึ่ง
All those hooligans are down for
มาอีกตีหนึ่งมา
ทางไหน
the count.
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างดูในเท้า
ทางไหน โอเคโอเค
One squad left.
บินบินบิน
Let's launch a them. See through the veil. 30 seconds until that ring closes.
วงอยู่ทางนั้นว่ะเอื้อด้านหน้าเหลือมันกับเราแล้วเอื้อน่าจะเหลือแค่สองตัวมันอยู่ไหนข้างบนเหรอ
มันอยู่บนหัว
Death bot here! They're shooting at me!
กระสุน
Being shot at. Stand back, knuckle cluster firing. Recharging the shield.
นี่นี่นี่
อ๋อ
I'm taking fire.
ข้างบน
I'm recharging my shields.
แป๊บนึงหลบก่อนถ้างั้น
ผมอ้อมไปหาปักเอื้อ
Recharging my shield.
มาแล้วมาแล้วอยู่มึงเนี่ย
จะไปหากระสุนเอาไม่มีว่ะ
ไม่มีแล้ว
ระเบิดไม่มีเหมือนกันไม่กูอ้อมก่อนกูอ้อมก่อน
เฮ้ยเราต้องเข้าวง
Quick ring update for you.
ใช่ผมอ้อมมัน เข้า
We ain't in it.
มาแล้วบินมาแล้วไปด้วย
The great unveiling.
Being shot at.
Let rip.
Shields recharging.
มันแตก
They're firing on me.
อันนึงอย่าเพิ่งไปยิงมันมาก
แบ่งเกาะพักเกาะก่อนแบ่งวงมา
Recharge.
เราดูแล้วดูอยู่
เดินไปนั้นกับวอลคิลี่สองตัว
Being shot at. Serving him a knuckle sandwich. Juicing me shields.
โอเคมีออกเทนด้วยนะ
สามตัวเหรอ
แป้ง 3-3
Recharging.
สามตัว
I'm taking fire.
Final round. Beginning ring countdown.
Stand back, knuckle cluster firing. Recharging me shields. I'm using a Phoenix kit, fellas. I'm recharging my shields.
มี ไลท์เหลือปะ
Ring's closing in 45 and we're right next door.
เอ่
You're dead brilliant, that is.
อ
Unveil yourself.
ถ้ากูให้มึงกูต้องใช้ลูกซองเดียวนะ
มามามาเห็นไหมเห็นนะ
ไม่เป็นไรถ้างั้นเห็นไรแล้ว
อ่ะให้มีแค่นี้แหละ
Light ammo here.
สุดท้ายแล้ว
thank you
ยืนรวมกัน มากก็ไม่ค่อยจะ
Eyes sharp.
ดี
The ring's near and close. Spotted a bomb pot over there.
มีอันติใช่ไหมเอื้อ
มีแป๊บนึง
เฮ้ยเอื้อ อย่า
Recharging my
Being shot at.
ระวังมันมี
Deploying me knuckle cluster.
รอเส้นตีอยู่แป๊บนึง
Recharging my shields.
10 วิ 10 วิ
10 seconds. The ring's close and we're cutting
ได้
มันต้องมีตัวบิน
it
เฮ้ยมันบิน
ตัวหนึ่ง
close.
มันรีบบินแล้ว
บินละบินละ
ไม่เป็นไรมันสแกน
บินสามตัว
ไม่มีอันติปะ
มี
ซ้าย
Rings moving.
เอื้อซ้ายซ้าย
เอาเลยเพื่อน เอาเลย
Damage.
Singularity deployed.
Cover your stats today.
นี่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  เฮ้ยนิดเดียวเลยเวนแนท
Firing on.
เออแนนล่วง
ล่วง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  ฮิวฮิวเกาะเกาะ
ช่วยเอื้อกูแป้งไม่ช่วยเอื้อหน่อยนั่นซ้ายหลังกูเนี่ย
กระสุนหมดแล้ว
โอเค
Another down. Reload.
เดี๋ยวไปชุบเอื้อได้ปะวะ
ดึง
คุณ มัน
On your feet, mate.
ผมมีกระเป๋าทอง ได้อยู่เอื้อทัน
โอเค
ยิงต่อเลย
ดี
Threat unveiled. Firing me thermite. There's the thermite.
ผี
Arcstar going on.
กลับแล้ว
ฆ่ามันตัวเดียว
Reload.
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
Numpty right here.
คนลงไป ตายเรียบร้อยแล้วอยู่ข้างในตายหายข้างในมึงเนี่ยไอเวน
เออ
เออ
ตายหาข้างในเลย
Hell, you look like bloody hell.
นี่นี่นี่ กระสุนหมดพอดี
You are the Apex Champions.
เอ้ย
อืม
โอ้โห 1,900
สุดๆ
อืม
โอ้โห 1,600
เอาเรื่องชิบหาย
สุดๆ
เอาว่ะ